อาจารย์ครับเรื่องท่าทีที่ดูจะออกมาเข้มข้นมากทั้งจากสภายุโรปก็ดีทั้งจากกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาก็ดี อาจารย์ครับนี่มัน มันจะกระเทือนต่อประเทศไทยแค่ไหนอย่างไรครับอาจารย์และจะกระเทือนต่อใครเป็นสำคัญครับอาจารย์ครับ
ครับก็ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับประเทศไทยประเทศเดียวนะครับยังมีอีกหลายประเทศที่สหรัฐก็กำลังจะจัดลำดับความสำคัญในการเข้าเมืองการให้ วีซ่า เข้าเมืองนะครับแล้วก็การในประเทศกลุ่มบุคคลบางกลุ่มกับประเทศนะครับก็อยู่ใน ขั้นตอนของการดำเนินการอยู่นะครับเพียงแต่ว่าประเทศไทยอาจจะถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นกรณีเร่งด่วนในกรณีการส่งกลับ ชาวอุยกูร์นะครับแล้วก็ทำให้มีมาตรการตรงนี้ออกมาซึ่งโดยปกติแล้ว
ครับ
มาตรการเหล่านี้ถ้าพูดถึงในอดีตก็อาจจะค่อนข้างเข้มข้นกับรัฐบาลที่มาจากรัฐประหาร รัฐบาล ที่สนับสนุนการก่อการร้ายในสายตาของสหรัฐ
ครับ
หรือว่ารัฐบาลที่อาจจะขัดแย้งกันใน เรื่องทางการทูตนะครับอย่างเช่นการ จับบุคคลสำคัญในภาคธุรกิจนะครับแล้วก็จะมีปัญหาตามมาอย่างที่ที่เราเห็นในหลายประเทศที่สหรัฐหรือว่าแคนาดานะครับหรือว่าอีกหลายประเทศมีปัญหากับจีนในอดีตเป็นต้นแต่คราวนี้ใช่ครับคุณประจักษ์ครับ
ครับ
เป็นสัญญาณถือว่าอันตรายเพราะเรากำลังเข้าสู่ ขั้นตอนในการเจรจา นะครับอย่างเป็นทางการในเรื่องของพิกัดภาษีที่เราอาจจะต้องโดน ขึ้นนะครับใน กลุ่มสินค้าประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ รายการตามที่สถาบันวิจัยหลายแห่งได้ได้ระบุไว้ชัดเจนแล้วนะครับว่ากลุ่มสินค้าเหล่านี้น่าจะโดนขึ้นทีนี้ประเด็นก็คือว่า เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้การ โต้ตอบกันในเรื่องของอุยกูร์เป็นอย่างนี้จะกระทบไปถึงเรื่องของ กำแพงภาษีเหล่านั้นหรือไม่นะครับแล้วก็จะมี อีกเรื่องนึงก็คืออาจจะมีรายงานพิเศษ ออกมานะครับอย่างเช่นเรื่องของการค้ามนุษย์เพิ่มเติมในช่วงต้นปีนี้นะครับ
ครับอาจารย์
นั้นก็จะต้องจับตาดูรวมทั้งอาจจะมีการยกระดับนะครับในบางกลุ่ม ซึ่งจะรวมประเทศไทยหรือไม่ในเมื่อมาตรการเหล่านี้ ถ้าหากว่าไม่มีการปรับเปลี่ยนนโยบายก็อาจจะยกระดับอย่างที่คุณไปจักพูดสักครู่นะครับ ไปจนถึงเจ้าหน้าที่ทางการเมืองหรือไม่นะครับที่ในแถลงการเขาก็พูดถึงเจ้าหน้าที่โดยภาพรวมโดยทั่วไป เจ้าหน้าที่ก็ก็คือข้าราชการ ทั้งการเมืองและข้าราชการประจำนะครับในความหมายของเรา
ครับอาจารย์
แล้วก็จะครอบคลุมถึงครอบครัวหรือไม่จะกระทบกระเทือนกับ นักศึกษาที่เรียนอยู่ที่นั่นหรือไม่และยังมีมาตรการทางการเงิน ที่อาจจะมารอบังคับใช้ อีกชั้นหนึ่งในการควบคุมการเข้าออกของเมืองนะครับหรือว่าวีซ่าเป็นต้นนะครับทั้งหมดเหล่านี้ก็ต้องจำเป็นต้องบริหารจัดการให้ดีครับ
ครับอาจารย์นั่นหมายความว่าไม่ใช่เฉพาะทางเจ้าหน้าที่แต่ว่าหมายรวมถึงฝ่ายการเมืองซึ่งฝ่ายการเมืองก็มีหลายระดับนะครับอาจารย์จะรวมไปจนกระทั่งถึงระดับรัฐมนตรีระดับรัฐมนตรีช่วยหรือแม้แต่นายกรัฐมนตรีจะไปถึงตรงนั้นด้วยไหมครับอาจารย์กรณีของสหรัฐเนี่ยครับอาจารย์
ได้ปกติแล้ว คงไม่ ไปถึงหนักเลยนะครับขั้นตอนทางการทูตก็มีทั้งจากเบาไปหาหนักเหมือนขั้นตอนปกติทั่วไป
ครับ
ทางความมั่นคงอื่นๆนะครับแม้แต่มาตรการการค้าก็ส่วนใหญ่ก็จากเบาไปหาหนักเราเห็นภาษีที่ประกาศขู่ว่าจะเพิ่ม
ครับ
หนึ่งร้อยถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสุดก็เพิ่ม สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นและยังมีช่องในการต่อรอง
ครับอาจารย์
นะครับเพื่อชะลอการบังคับใช้เพราะฉะนั้นก็ยังมีโอกาสอยู่แต่ว่าก็ต้องเรียนคุณประจักษ์ว่าสถานการณ์ไม่ปกติมากนะครับตั้งแต่ต้นปี ที่เขา ยกเรื่องการส่งอุยกูร์กลับมาเป็นประเด็นปัญหาสำคัญในการเข้ารับตำแหน่งของรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับของสหรัฐแล้วมีการพยายามที่จะ
ครับ
เสนอความร่วมมือกับไทยในเรื่องนี้ให้ชะลอการส่งกลับนะครับ
ครับ
แล้วในเมื่อไม่ไม่เป็นผล เหมือนกับเราปฏิเสธทั้งทั้งที่ก็มีข่าวว่าเขาอาจจะไม่รับส่วนหนึ่งก็ความที่ตรงนั้นก็มีน้อยก็นำไปสู่การส่งกลับทั้งหมดนะครับ
อืม
จริงๆในบรรดาสี่สิบคนเนี่ยเข้าใจว่าห้าคนยังติดคดีอยู่เสียชีวิตไปบ้างแล้วนะครับ
ครับอาจารย์
แล้วก็มีสองคนที่ยัง เป็นคดีเฉพาะนะครับในเรื่องการวางระเบิดศาลท้าวมหาพรหมที่เหลือก็น่าจะเป็นเรื่องของการหลบหนีออกจากห้องห้องกักในอดีตนะครับก็ทั้งหมดเหล่านี้เมื่อส่งกลับไปเกือบหมดนะครับก็ทำให้
ครับอาจารย์
มีการดำเนินการกดดันลงโทษอย่างชัดเจนที่รัฐสภายุโรป คะแนนเสียง สี่ร้อยแปดสิบสอง ที่ประจานประณามเราแล้วก็ แล้วก็ กดดันให้ สมาชิกของสภายุโรป ยี่สิบ กว่าประเทศเนี่ยนะครับไปกดดันในเรื่องการเจรจาการค้าเสรีกับเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างหลายหลายส่วนเป็นกังวลนะครับถึงแม้ว่ารัฐสภายุโรปไม่มีอำนาจบริหารโดยตรง
ครับอาจารย์
นะครับแต่ว่าจากสมาชิกเจ็ดร้อยยี่สิบ คนเนี่ยนะครับ สี่ร้อยแปดสิบสอง คนก็เห็นด้วยแล้วก็ สมาชิกส่วนใหญ่เกือบร้อยคนเนี่ยมาจากประเทศเยอรมันนะครับ แปดสิบกว่าคนมาจากฝรั่งเศสนะครับเจ็ดสิบกว่าคนมาจากอิตาลี
อืม
สามสี่ประเทศนี้ก็สำคัญมากนะครับแล้วก็เชื่อกันว่าได้รับข้อมูล นะครับ จากกลุ่มที่เห็นต่างจากกลุ่มที่เฝ้าระวังเรื่องสิทธิมนุษยชนจากกลุ่มนักวิชาการบางส่วนนะครับ
ครับอาจารย์
ที่งดออกเสียงเนี่ยมีประมาณเกือบเจ็ดสิบวันนั้นแล้วก็ที่เป็นพันธมิตรกับไทยจริงๆมีอยู่ประมาณแค่ห้าสิบเจ็ดจากเจ็ดร้อยกว่า
อืม ครับ
ฉะนั้นสถานการณ์ตรงนี้เราก็ย่ำแย่นะครับแล้วก็ถ้าเขาสามารถยืน มติแบบนี้ได้สักระยะหนึ่งฝ่ายบริหารก็อาจจะหันไปใช้มาตรการที่เข้มข้นและตรงนั้นก็จะลำบากกับตลาดของเรานะครับ ว่ากันว่าถึงหนึ่งในสี่ของการค้าทั้งหมดนะครับ
ครับ
ตรงนั้นก็จะต้องระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับขณะเดียวกันของสหรัฐเนี่ยผกผันมากครับคุณประจักษ์ครับ
อืม
พูดถึงว่าเหมือนกับกลับหลังหันร้อยสามสิบโทษนะสามร้อยหกสิบองศาไม่ใช่ร้อยแปดสิบองศาอย่างเดียว
ครับอาจารย์
นะครับ
ครับ
จากที่บอกว่าเราอยาก ทำงานร่วมกันจะไม่ประณามเลยก็นอกจากจะประณามแล้วยังมีมาตรการที่เข้มข้นที่ปกติแล้ว แม้แต่บางช่วงรัฐประหารบางช่วงก็ไม่มีสถานการณ์แบบนี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คงต้องหาทางออก ในการพูดคุยให้ดีเพื่อลดผลกระทบลงกระทรวงต่างประเทศได้เริ่มต้น นะครับ
ครับอาจารย์
ดำเนินมาตรการ ผ่อนหนัก ให้เบาลงไปแล้วนะครับด้วยการแถลงจุดยืนของเรา ว่าอุยกูร์ทั้งหมดปลอดภัยทีนี้วันที่สิบแปดเนี่ยคุณประจักษ์ครับ
ครับอาจารย์
ก็ต้องมั่นใจว่าสิบแปด ที่เราจะไปดูนะครับว่าสี่สิบคนสี่สิบครอบครัวปลอดภัยนะครับไม่ไม่ใช่เหมือนครั้งที่แล้วนะครับที่เราส่งหนึ่งร้อยเก้าคนไปเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเนี่ยเราไม่สามารถดูได้ ทุกครอบครัว นะครับคราวนี้ก็ก็ได้ข่าวว่าอาจจะดูได้ไม่ทุกครอบครัวก็ต้องยืนยันกับจีนนะครับ
ครับ
ถ้า
อืม
เราอยากจะขอพบกับทุกครอบครัวถึงแม้ว่ามณฑลที่เขาส่งกลับไปบ้านเนี่ยมันกว้างใหญ่เหลือเกินแต่ก็ยังมีเวลาที่จะ จัด ระบบการไปดูตรงสิ่งนี้แหละครับจะสามารถชี้แจงกับทางสหรัฐกับทางสภา ยุโรปกับทางสหประชาชาติด้วยนะครับว่า
ยุโรป
ทั้งหมดครบทุกถ้วนสี่สิบคนปลอดภัยจริงๆซึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งก็เชื่อมั่นว่าไม่ปลอดภัยแล้วนะครับทาง สหประชาชาติเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยว่าผิด บางมาตรานะครับที่เราส่งคนไปสู่ที่อันตราย
ครับอาจารย์
นะครับตรงนี้ก็จะช่วยได้มากหลังที่สิบแปดถ้าถ้าเราสามารถร่วมมือกับจีนได้การเอา
อืมอืม
ผู้สื่อข่าว ที่หลากหลายมากขึ้นก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับอาจจะต้องเพิ่มโควต้าหรือไม่เพราะสถานการณ์ก็ถือว่าคับขัน
ครับ
ก็มีข้อสังเกตไปแล้วเมื่อปลายสัปดาห์ว่า ผู้สื่อข่าวบางคนอาจจะไม่ได้รับ นะครับการอนุญาตให้ไปนะครับทั้งที่มีความชำนาญในเรื่องนี้ทั้งหมดเหล่านี้ต้องอาจจะต้องปรับมาตรการเหล่านี้ครับคุณประจักษ์ครับ
ครับอาจารย์ทั้งมาตรการของสภายุโรปก็ดีทั้งมาตรการของสหรัฐอเมริกาก็ดีที่แสดงออกครั้งเนี้ย นี่นี่หนักหน่วงที่สุดไหมครับอาจารย์เคยมีมาตรการหรือว่ามี การใช้แนวทางที่เข้มข้นที่กระทบกระเทือนประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆขนาดนี้มาก่อนไหมครับอาจารย์
เอ่อผมจำไม่ค่อยได้เลยครับ ใน มาตรการที่รุนแรงแบบนี้ ในลักษณะแบบนี้นะครับแต่ก็มีบ้างนะครับอย่างเช่นการตัดความช่วยเหลือทางการทหารทั้งหมดในช่วงรัฐประหารแต่ตอนนั้นก็จำนวนไม่กี่ล้านเหรียญสหรัฐก็เป็นความช่วยเหลือของเงินให้เปล่า
ครับ ครับอาจารย์
นะครับแต่ว่าโครงการซ้อมรบอย่างเช่นโคบโกก็ยังดำเนินได้อย่างปกติแม้ว่าอาจจะถูกลดขนาดลง
อืม
นะครับ ปัญหาคือว่าถ้า บัญชีรายชื่อออกมาแล้วเป็นเจ้าหน้าที่ระดับทั่วไปก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองแต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่จะต้องนั่งประชุมร่วมกันประจำปีอย่างต่อเนื่องซึ่งสหรัฐและไทยเนี่ยมี
ครับ
เวทีประชุมในเรื่องความมั่นคงการแลกเปลี่ยนกันในเรื่องข่าวกรองในเรื่องการต่อต้านก่อการร้ายนะครับในเรื่องการฝึกแล้วก็ในเรื่องปฏิบัติการพิเศษที่รับเฉพาะอีกหลายนะครับสิบโครงการที่กำลังดำเนินอยู่นะครับรวมทั้งการป้องกันบุคคลสำคัญของทางสหรัฐในประเทศไทยเรื่องเหล่านี้ถ้าไม่ให้เจ้าหน้าที่เราเดินทางไปประชุมกับเขาไม่ให้เจ้าหน้าที่เขาเดินทางมาประชุมกับเรา
อืม ครับ
นะครับก็จะเกิดปัญหา
อืม
เรื่องเดินทางมาประชุมกับเราได้หรือไม่นั้นก็เป็นอีกประเด็นนึงครับท่าน
ครับโอ้
ท่านฟังครับคุณประจักษ์ครับว่า
ครับ
ในทางการเมืองจะมีมาตรการตอบโต้ที่สมเหตุสมผลนอกจากแถลงการยืนยันหลักการหรือไม่
อืม
ประชาชนบางส่วนก็อาจจะไม่พอใจและรู้สึกว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยอย่างที่รัฐมนตรีบางท่านได้แถลงไปแล้วและมาตรการตอบโต้อย่างเช่นการสั่งห้าม
ครับ
นะครับไม่ให้ รถ เจ้าหน้าที่ของเขาในระดับเดียวกันมาเยือนเมืองไทยจะทำได้หรือไม่และควรจะทำหรือไม่
อืมอืมครับอาจารย์
นะครับเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจให้ดีครับคุณประจักษ์ครับ
ครับโอ้ฟังจากที่อาจารย์ว่านี่ก็ถ้ามี after shock ตามมานี่ก็น่ากลัวนะครับอาจารย์เพียงแต่ว่าบางอย่างบางเรื่องเราก็คงจะไปจะไปใช้วิธีการแบบตาต่อตาฟันฟันต่อฟันกับเขาก็คงก็คงจะลำบากมั้งอาจารย์ตอนนี้สิ่งที่ทางฝ่ายไทยทางกระทรวงการต่างประเทศหรือ ฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ที่จะต้องเร่งทำครับอาจารย์นอกเหนือจากการไปดูครอบครัวชาวอุยกูร์ที่ส่งถูกส่งกลับไปอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยมันมีอะไรอย่างอื่นที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนไหมครับอาจารย์ครับ
คือ จริงๆ ก็ควรจะต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับก็คือการชี้แจงทำความเข้าใจเพิ่มขึ้น นะครับ ให้ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มขึ้น ทั้งสองด้านนะครับซึ่งบางทีก็จะยากขึ้นนะครับ
ครับ
แต่ก็จำเป็นต้องทำในเรื่องนี้นะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่กระทรวงต่างประเทศและฝ่ายความมั่นคงที่เกี่ยวข้องน่าจะทำแล้วอาจจะต้องระบุตัวบุคคลให้ชัดเจนนะครับส่งข้อมูลไปยังกลุ่มคนที่อาจจะช่วยเราในการชี้แจงแต่ก็คงไม่ได้ช่วยมาตรการเหล่านี้ ในระยะสั้นนะครับแต่ว่า
ครับ
ระยะกลางก็อาจจะผ่อนคลายมาตรการเหล่านี้หรือบัญชีที่จะออกมาอาจจะไม่ได้รวมถึงบุคคลสำคัญ มากนักจนทำให้กลไกการร่วมมือเนี่ยมันกระทบกระเทือนเสียหาย นะครับตรงนี้ก็เป็นระยะสั้นแต่ว่าการ กดดันนะครับ ทางอ้อมก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่ง
ครับอาจารย์
นะครับ อาจจะไม่ต้องอย่างที่คุณประหยัดบอกว่าไป ใช้มาตรการตาต่อตาฟันต่อฟันแต่แต่ใช้มาตรการที่นุ่มนวลแต่ว่าหนักแน่นนะครับ
ครับอาจารย์
ในการ ชะลอความช่วยเหลือบางอย่างร่วมมือบางอย่างนะครับ
อืมอืมครับ
ซึ่งเราก็อาจจะไม่ได้ได้เปรียบมากนักแต่มีผลประโยชน์ของสหรัฐอยู่ที่เมืองไทยเยอะนะครับ
ครับอาจารย์ครับ
สถานทูตสหรัฐก็เป็นสถานทูตที่ใหญ่ที่สุดลำดับต้นๆของโลกนะครับและได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลไทยเยอะนะครับ
อืม ครับ
ใครผ่านไปผ่านมาที่ถนนทุก วิทยุก็เห็นนะกองกำลังฝ่ายความมั่นคงของเราก็เฝ้าเขาดูแลเขาเป็นประจำนะครับ
ครับอืม
ตรงนี้ก็ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยครอบครัวบุคลากรของที่อยู่แถวนั้นนะครับในอพาร์ตเมนต์ต่างๆนะถนนวิทยุนะครับเรามีการวางกำลังคุ้มกันอย่างหนาแน่นนะครับ
ครับ อืมครับ
ทั้งหมดเหล่านี้ก็สามารถพูดคุยกันได้ นะครับว่าจะร่วมมือกันอย่างไรไม่ให้กระทบกระเทือนต่อความสัมพันธ์แต่ทั้งหมดเหล่านี้ฝ่ายกระทรวงต่างประเทศน่าจะทำได้ ไม่ ไม่ไม่เต็มที่ตามลำพังนะครับอาจจะต้องประกอบทีมในการแก้ไขสถานการณ์เหล่านี้ด้วยครับ
ครับ อาจารย์ถ้าเป็นไปตามนี้นะครับอาจารย์ก็คือว่า มาตรการทางสภายุโรปก็ดีหรือแม้แต่มาตรการทางภาษีที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประกาศก็ดีแล้วก็เล็งเอาไว้และอาจจะมองว่าเราเนี่ยอาจจะไปฝักใฝ่จีนมากเกินไปหน่อยอาจารย์ครับมันจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจบ้านเราเพิ่มขึ้นไหมครับอาจารย์เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์โดยทั่วไปก็น่าเป็นห่วงอยู่แล้วครับอาจารย์มันจะก่อให้เกิดมรรคผลหรือจะส่งผลกระทบที่ชัดเจนในในระยะเวลาสักกี่เดือนได้ครับอาจารย์
ครับก็สองสามเรื่องนะครับบางเรื่องก็อาจจะเกิดขึ้นแล้วอย่างเช่นมาตรการเหล่านี้ในเชิงสัญลักษณ์ในเชิงภาพลักษณ์ที่เราพยายามที่จะ ประคับประคองประคบประหงมภาพลักษณ์ที่เราเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์นะครับ
ครับอาจารย์
ประเทศไทยไม่ไม่ต้อง เผชิญหน้ากับใครไม่มีประเทศไหนเป็นศัตรูไม่มีประเทศไหนจ้องจะทำร้ายหรือลงโทษประเทศไทยขณะนี้ภาพ ตรงนั้นได้ถูกทำลายไปส่วนหนึ่งจากทางยุโรปกับทางสหรัฐด้วยกรณีนี้ไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนักวิชาการบางคนด้วยนะครับว่าสัญลักษณ์ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยทางการทูตทางการเมืองขณะนี้นะครับ มี ปัญหาถูกโจมตีถูกประณามถูกประจานและถูกลงโทษนะครับ
ครับ
แต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับแล้ว เราเองก็คงต้องปรับภาพลักษณ์ตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับด้วยการชี้แจงอย่างเข้มข้นนะครับแล้วก็ให้ข้อเท็จจริงรวมทั้งอย่างที่เรียนนะครับว่าจะต้องยืนยันให้ได้ว่าครบทั้งสี่สิบครอบครัวปลอดภัยจริงๆ
ครับ
แล้วก็มีการสังเกตการณ์อย่างต่อเนื่องอีกสักพักหนึ่งแต่ว่า นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยนะครับอีกไม่กี่ วันเนี่ยนะครับเราก็จะเข้าสู่การเจรจา อย่างเป็นทางการกับสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบ หรือว่าแรงกดดันก็อาจจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ บัญชีสินค้าประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ รายการที่หลายสถาบัน ที่ศึกษาเรื่องนี้ในไทยได้ทำไว้ตรงนี้ก็คงจะเปราะบางมากอาจจะต้องหามาตรการในการรองรับให้ดีขึ้น
ครับอาจารย์ ครับ
เพราะว่า เรื่องของตัวเลขภาษีก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับโดยอัตโนมัติเพราะความเร่งด่วนของประเทศไทยที่ถูกหยิบยกขึ้นมาในครั้งนี้ก็ก็เป็นสัญญาณอันตราย นะครับแล้วก็การไหลมาของ ฐานการผลิตของจีนซึ่งในภาพรวมก็จะดีกับประเทศไทยแต่ก็จะกลายเป็น ในมุมกลับก็คือเป็นเงื่อนไขกดดันเรา
ครับ
ให้โดนการคว่ำบาตรหรือว่าการ ขึ้นภาษี รอบที่สองนะครับ
ครับอืม
ตรงนี้ก็ต้องต้องพูดคุยและต้องอาศัยการยืนยันกับสหรัฐว่าบางเรื่องเราก็คงจะไม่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 รับฐานการผลิตเหล่านี้ซึ่งเราก็ไม่พร้อมอยู่ดีในบางเรื่องนะ
ครับครับ
อย่างที่คุณประจักษ์พูดสรุปก็คือว่า ภาพลักษณ์ว่าเราอยู่ภายใต้การกำกับของจีนการอิทธิพลของจีน การดำเนินงานของจีนไม่ว่าจะการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งก็ดีกับคนไทยนะครับว่า
ครับ
ทำให้ปลอดภัยขึ้นแต่ว่าภาพลักษณ์ว่าเราได้เอื้อประโยชน์ให้กับจีนอย่างเช่นในเรื่องอุยกูร์
อืมอืมอืม
มากเกินไปและเรื่องอื่นๆเนี่ยถ้าไม่แก้นะครับ
ครับ
เราก็จะเสียจุดยืนที่เป็นกลางหรือสมดุลในเวทีโลกไปด้วยแล้วก็ทำให้เราค้าขายกับ หลายประเทศในกลุ่มยุโรปยากขึ้นครับคุณประจักษ์ครับ
ครับครับเอาละครับอาจารย์ฟังจากมุมมองของอาจารย์ก็เท่ากับว่าเรื่องสถานการณ์ในนี้ก็จะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับอาจารย์ดูแล้วก็น่าจะเป็นห่วงอย่างยิ่งเลยน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งวันนี้ขอบคุณอาจารย์ปณิธานอย่างยิ่งเลยครับอาจารย์ครับขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดี